สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฮือฮา เปิดตัวพระเอกดัง ลงการเมือง ฮือฮา เปิดตัวพระเอกดังลงการเมือง สสกรุงเทพซบพรรคนี้ แฟนคลับแห่เชียร์สนั่น 5 พฤษภาคม คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย แถลงข่าว เปิดตัวต้อนรับพระเอกดังรุ่นใหญ่ จอนนี่แอนโฟเน่ เข้าเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย โดยจอนนี่แอนโฟเน่ขออาสาเข้ามาทำงานแก้ปัญหาความทุกข์ยากที่ประชาชนได้รับตลอดหลายปีที่ผ่านมา หวังใช้ประสบการณ์ 36 ปีในวงการบันเทิง ช่วยพรรคผลักดันนโยบายเศรษฐกิจ สร้างพร้อมประกาศดันประเทศไทย เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรม ความบันเทิงครบวงจร ขายศิลปะวัฒนธรรมไทยสู่ตลาดโลก โดยอาสาเป็นผู้รับใช้ประชาชนในเขตมีนบุรี คันนายาว คลองสามวา งานนี้พระเอกดังรุ่นใหญ่จอนนี่เปิดใจว่า ได้เป็นผู้ที่สนใจในปัญหาบ้านเมืองมาโดยตลอด ในฐานะคนไทยอยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้า และตลอด 7-8 ปีมานี้ก็ได้เรียนรู้และเห็นความจริงแล้วว่า การยึดอำนาจรัฐประหารไม่ใช่ทางออกของประเทศ ประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วมเท่านั้นที่จะเป็นทางรอดของประเทศอย่างแท้จริง ตัดสินใจลงมาทำงานการเมืองเต็มตัว และลงพื้นที่ทำงานมาแล้วประมาณ 3-4 เดือน จึงได้เห็นถึงความทุกข์ยากแสนสาหัสของพี่น้องประชาชน และมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเข้ามาทำงานแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ร่วมกับพรรคไทยสร้างไทย พรรคไทยสร้างไทยมีจุดยืนที่ชัดเจน เป็นพรรคที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยไม่ยอมเป็นที่เหยียบยืนให้เผด็จการ ตนเห็นว่าพรรคไทยสร้างไทยจะเป็นทางเลือกใหม่ และเป็นทางรอดของประเทศได้ จึงมาร่วมสร้างพรรคไทยสร้างไทยให้เป็นเครื่องมือในการทำงานที่ดีที่สุดให้พี่น้องประชาชน มุ่งดูแลปัญหาปากท้อง และสร้างเศรษฐกิจไทยให้กลับมาแข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังพูดต่ออีกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมงานกับพรรคไทยสร้างไทย จะขอใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ตลอด 36 ปี บนเส้นทางอุตสาหกรรมบันเทิง มาต่อยอดในการสร้างสรรค์เศรษฐกิจให้กับประเทศไทย ที่ผ่านมามีโอกาสไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้ทราบว่าวัฒนธรรมของไทยมีส่วนสำคัญที่เข้าไปมีบทบาทในพื้นที่ต่างๆของประเทศเพื่อนบ้าน เช่นภาพยนตร์ หนัง ละครของไทย ดังไกลถึงจีน หรือในอินเดีย ซึ่งถือเป็นตลาดใหญ่ และได้รับความนิยมอย่างมากเช่นกัน แต่เมื่อหันมาดูในประเทศไทย กลับไม่ได้รับการดูแลส่งเสริมจากภาครัฐเท่าที่ควร โดยเฉพาะการส่งเสริมการแสดง การเรียนการสอนที่หลายกระทรวงของรัฐต้องทำงานบูรณาการร่วมกัน ไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง จึงจะสามารถขยายตลาดให้เติบโตยังต่างประเทศได้ จะขอเป็นส่วนหนึ่งของทีมไทยสร้างไทย ร่วมผลักดันนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ประกาศดันประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมบันเทิง ครบวงจร ในขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์พูดว่าจะมอบหมายให้จอนนี่ดูแลงานเรื่องสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้ประเทศด้วยนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy เช่น ศิลปะวัฒนธรรม หนัง ละคร ภาพยนตร์ ศิลปะเพลง รวมถึงอาหารไทย เพื่อสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปสู่ตลาดโลกทั้งจีน ประเทศกลุ่ม CLMV อาเซียน รวมทั้งยุโรปและอเมริกา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ